ครับ วันนี้เรา ทีมงานจะพาดัน
จะ
Okay. Yeah.
จะพาสมาชิกในกลุ่มไปดันกันที่งานบูรพาไบค์วีค บูรพาไบค์วีค บูรพาไบค์วีคไปดันกันที่งานบูรพาไบค์วีค สมาชิกมีน้องเบียร์อ้อมพี่ช้างนั่งทำอะไรครับ น้องปลั๊ก ตะวันตั๊ก อีกประมาณเกือบ10 คันได้นะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันในงาน
อยากขุดทองเลย Okay. Yeah.
ยัง ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ งานบูรพาไบค์วีคแต่ รถเยอะจังนะ แต่ได้จอดรถข้างนอกด้วยเขาไม่ยอมให้เราเข้าอ่ะ ทำไง เอาไง ครับเรามาก็หลายคันครับ ตอนนี้ยังเหลือทีมอีกประมาณ7 คันที่ยังมาไม่ถึงแล้วก็มีพี่หนึ่งคนเข้าไปรออยู่ข้างในแล้ว
แล้วก็มีพี่หนึ่งคนเข้าไปรออยู่ข้างในแล้ว
พัทยาไบวีคนะครับ
พัทยาที่ไหนเรานอนดูมวยอยู่นู่นนะมวยอ่ะ
ผม ติดงานผ้าม่านอยู่ครับ
ก็มีพี่หนึ่งคนเข้าไปรออยู่ข้างในแล้ว
แล้วก็มีพี่หนึ่งคนเข้าไปรออยู่ข้างในแล้ว
อยากขุดทองเลย
Okay. Yeah.
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับตอนนี้คนดีของเรามีทั้งหมด11 คันหรือเปล่า11 คัน อันนี้รถพี่ตานะครับ รถพี่ตา
ใหญ่วันนี้ครับ
ไม่เล็กนะครับ
น้องตุ๊กกี้น้องตุ๊กกี้
ครับยังไงเดี๋ยวเจอกันในงาน
จ้า พา
ขุดทองเลย
Okay.
เรากำลังเดินเข้างานบูรพาไบค์วีคครับตอนนี้เรารวมทีมกันได้ครบแล้ว มีทั้งหมด16 คัน กับ21 ชีวิต บ้านเดินนำหน้าหัวปูมาเลย ดังมากเสียงรถดังมากครับเสียงรถดังมากกว่าจะรวมทีมกันได้ก็เหนื่อยอยู่นะวันนี้ แต่สนุกครับสนุก
เมื่อคืนนี้เล่นคีย์บอร์ดกับผม วันนี้เล่นเบสกับพี่แหลม คนอะไรก็ไม่รู้ แหลมมอริสัน Guitar King of Thailand ผมจะบอกให้หลังสุดเนี่ยพี่แหลม
โยโย่ โย โย
ไปเที่ยวทะเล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  ใส่กางเกงเลทอเสื้อปล่อยผมยาว อยู่กับฟ้ากับลมคลื่นขาวขาว ลมพัดพลาวเอ็นลังฟังคล้ายเพลง วาดรูปทะเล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  ผ้าใบผูกันลมเปมาพร้อมเพรียง สุขในจะเท่ามีเธออยู่ข้างเคียง รวมประสานเสียงบรรเลงสีเพลงลมทะเล เอ้าเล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  เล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  เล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  เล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  ป่าสีฟ้าเป็นท้องฟ้าป่าสีครามเป็นทะเลไอ้สีเขียวเขียวเป็นเรือตังเกสีน้ำตาลก้อนหินโซมมป่าสีดำออกจากใจให้เหลือสีใสไว้ให้คนชมป่าทิ้งไปสีที่คืนคมทิ้งให้จมจมลงทะเล ไปเที่ยวทะเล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  ใส่กางเกงเลทอเสื้อปล่อยผมยาว อยู่กับฟ้ากับลมคลื่นขาวขาว ลมพัดพลาวเอ็นลังฟังคล้ายเพลง เก็บเปลือกหอยร้อยเรียงมาให้เธอ รักเสมอบอกเธอทุกๆวัน แต่วันนี้ขอเฮอะแค่หนึ่งวัน ให้ตัวฉันบอกรักกับทะเล เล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  เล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  เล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  เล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  ฉันรักฟ้ารักหาดทรายรักต้นไม้ไกลๆชายเลรักแม่ชาติรักทางเพผู้ก่อแก่งรวมปะการังรักอาทิตย์ยามทอแสงรักเต็มแรงยามอัศดงรักสายน้ำเย็นยามคำลงรักสายลมเคล้ากลิ่นกัญชา ไปเที่ยวทะเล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  ใส่กางเกงเลคอเสื้อปล่อยผมยาว อยู่กับฟ้ากับลมคลื่นขาวขาว ลมพัดพลาวเอ็นลังฟังคล้ายเพลง ไปเที่ยวทะเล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  ใส่กางเกงเลคอเสื้อปล่อยผมยาว อยู่กับฟ้ากับลมคลื่นขาวขาว ลมพัดพลาวเอ็นลังฟังคล้ายเพลง